ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเมืองดาวนำกัน บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น ถ้าอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้เฮ็ดหยัง ตอนนอน หากอ้ายบ่สนมาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลังโลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย ยอดพี่น้องยอด <laughs> มาอีกแล้วข่อย <laughs> หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงหาใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น ก็คงเหงา นับจากวันนี้ ในเมื่อบ่มีอ้ายเคียงข้างกัน คงเดียวดายหมดไฟสิ้นฝัน เพราะว่าใจนั้น หาใครบ่ได้อีกเลย ยอดเลยใครพูดละหน่วยสองหน่วยนะพี่น้องนะ <laughs> อ่า หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งล ง น้องคงหาใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้าย นั้น ไม่จบซ้ำพี่น้อง <laughs> Hello my friend on the world, how are you today? I'm fine, I'm fine. Thank you very much my friend ฮะ Nice to meet you my friend ฮะ Thank you for come enjoy watching my video นะฮะ Today I uh, cover นะฮะ the song uh, Thai music นะฮะ from uh, ต่าย อรทัยนะฮะเออวันนี้คอยว่าตกร้ายแล้วนะฮะมือนี้คอย cover เพลงอ่าน้องต่าย อรทัยนะฮะพี่น้องนะฮะอ่าหนึ่งผลงานนะฮะอืม ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยังนะฮะเออนะฮะก็ อีกหนึ่งช่องทางใจนะจ๊ะพี่น้องนะฮะอัญญากับ เอฟ ซี ไก่ต้มนะฮะเพื่อให้ศิลปินดารานะฮะนักร้องนักแสดงนะฮะยังมีชื่อเสียงเกรียงไกรและก็ผลงานชุดเก่าๆถ้าพี่น้องลืมแล้วหรือยังไม่ลืมนะฮะกดเข้าไปฟังในช่องใจ YouTube นะฮะพี่น้องนะไปหาฟังเพลงอ่ะ เอ่อไอดอลนะฮะเพื่อให้ชื่อเสียงศิลปินอัญญาก็หนึ่ง เอฟ ซี นะฮะหนึ่งแรงใจนะฮะเป็นแฟนคลับแฟนคลับ <laughs> อย่ามาเอาอย่างกับข่อยด้าอ่ะนะฮะโอเคเด้อพี่น้องเด้ออ่ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฟังให้มันจบแน่พี่น้องอ่า <laughs> เพราะข่อยมีแห้งเออว่านะเออผู้ละนิ้วสองนิ้วผู้ละคกสองคกนะ <laughs> จัดไปหยอดไปจ้ะมาเท่านี้แล้วพี่น้องเอออย่าพวกเจ้าเบี้ยไปกันเด้อนะฮะ Thank you my friend on the world นะฮะ เอฟ ซี ข้างนอกข้างในนะคะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังแรงใจนะคะขวัญใจคนยากคนตลกนะฮะมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ See you in clip my friend bye bye อ่ะเท่านี้นะ bye bye <laughs> บ่มวนก็ฟังให้มันมวนถ้าบ่ค่อยร้องบ่มวนจะไปร้องเอาเองนะฮะหรือไปฟังน้องใต้ไอดอลข่อยได้พี่น้องได้ไอดอลพวกเจ้าพร้อมโอเคบ่ bye bye.